สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยทุกท่านครับ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งอยู่ที่ฟาร์มสุดยอดฟาร์มควายงามอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยครับซึ่งที่นี่จะรวมสุดยอดพ่อพันธุ์ไว้หลายๆตัวแล้วก็ มีพันธุกรรมดีๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กับเฮียแมนครับผม เฮียแมนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสำหรับชื่อฟาร์มของเรานี่ฟาร์มอะไรนะครับ
พิมพามหาเศรษฐีครับผม
สำหรับพิกัดตรงนี้ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเยี่ยมชมนี่พิกัดอยู่ตรงไหนนะครับ
อันนี้ตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
มีเบอร์โทรติดต่อให้พี่น้องเราบ้างไหมครับ
ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ แปด ห้า สาม หก
ครับผม นี่ครับนี่คือเฮียแมนครับนักธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จครับ เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามและอีกหนึ่งอาชีพที่ พี่น้องชาวควายทั้งประเทศไทยครับ รู้จักกันเป็นอย่างดีครับก็คือธุรกิจการเลี้ยงควาย
พี เอ็น พี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโคกระบือ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงน้ำนม
ซึ่งก็มีควายงามพันธุกรรมดีๆอย่างที่เรียนไปเมื่อตอนต้นครับผม วันนี้ก็ถือว่า มีโอกาสได้มาหาเฮียแมนสักทีแล้วครับหลังจากที่เกินๆกันมาหลายต่อหลายครั้งครับผม เฮียแมนครับจุดเริ่มต้นจุดพลิกผัน ที่มาหลงเสน่ห์ควายไทยนี่เริ่มต้นจากตรงไหนครับเฮียแมนครับ
ตอนแรกเรา เราซื้อควายธรรมดาควายพูดง่ายๆควายตลาดนัดเนาะ
โอ
ครับ
้
จุดเริ่มต้นก็คือซื้อมาแค่สองตัวแสนกว่าบาท
ครับผม
ครับแต่ทีนี้เอ๊ควายเราทำไมตัวเล็กจังเลย เราก็เลยศึกษาดู เห็นฟาร์มเพื่อนๆนี่ควายทำไมใหญ่งามจัง
ครับ
เราก็ได้ได้ศึกษาหลายๆฟาร์มเราก็เริ่มเริ่มพัฒนา ครับไปหาควายงามมา
อ๋อ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี่ก็โอ้โหเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับอย่างที่เฮียแมนจับอยู่นี่ชื่อว่าอะไรนะครับ
อันนี้เป็นเจ้าเหนือเมฆครับ
เจ้าเหนือเมฆ
ครับ
เหล่ากอพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นลูกชายป๋าเงินป๋าเงินอุทัย
ลูกป๋าเงินอุทัย
ครับ แต่แม่เขานี่เป็นสายอีสานเรานี่แหละครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เรียกว่าเอาสายกระดูกโครงสร้างมาใส่กับสายอีสาน
ครับ ใช่ครับ
ออกมาเป็นเจ้าเหนือเมฆ
อ่าเจ้าเหนือเมฆ
ซึ่งมีความ smooth กลมกลืนสมส่วนครับ สายกระดูกโครงสร้างใหญ่ๆเมื่อมาเจอกับสายเนื้อโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับ คือรูปร่างหน้าตาอัตลักษณ์ ตามควายเผือกครับวงเขา คือ ไร้ที่ติเลยครับต้องว่างี้เลยครับผม ปัจจุบันนี้เจ้าเหนือเมฆอายุเท่าไหร่ครับ
สามปีแปดเดือนครับ
สามปีแปดเดือนพูดถึงเรื่องความงามนี่โอ้โห
เรื่องผิวพรรณเรื่อง smooth ผมว่าเขา smooth นะครับ
สุดยอดจริงๆครับ คือเฮียแมนเลี้ยงควายได้ผิวสวยมากๆครับ ผิวนี่ใสกลิก แล้วก็ความ smooth กลมกลืนของร่างกาย ทุกสัดส่วนครับ ท้ายนี่เป็นท้ายมะนาวตัด สำหรับเจ้าเหนือเมฆนี่มีผลงานเดินสนามหรือยังครับ
ตัวนี้ได้เดินเดินอยู่ประมาณสาม สามสนามสี่สนาม
ครับผม
อันนี้ก็ติดรางวัลที่สองที่สาม
อ๋อก็คือ ติดรางวัลทุกสนามเนาะเฮียเนาะ
ครับติดรางวัลทุกสนาม
เนี่ยครับ พอเราพูดถึงรางวัลนี่มีรางวัลการันตีเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ควายในประเทศไทยก็ไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวครับผม นี่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ยืนยันแล้วเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
ตัวเขานี่เป็นควายงามเลยครับผม ปัจจุบันเจ้าเหนือเมฆนี่มีเปิดผสมไหมครับ
อันนี้เราเปิดรับผสม ครั้งครั้งละสามพัน
ครับผม อ๋อครั้งละสามพัน
ครับรับประกันจนติดครับ
รับประกันจนติดด้วย
ครับรับประกันจนติด
โอ้พันธุกรรมนี้ครับคุณผู้ชมครับรับผสมแค่ สามพัน แล้วก็รับประกันจนติดครับ
เดี๋ยวไปปลายปีก็น่าจะได้รีดน้ำเชื้อครับ
อ๋อจะมีน้ำเชื้อให้พี่น้องเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ครับผม ถ้าให้ใช่ ให้พี่น้องเกษตรกรราคาจับต้องได้ก็อยู่ประมาณชุดละ สามพัน สิบสอง หลอด
โอ้ พี่น้องเราเข้าถึงได้แบบสบายๆเลยนะครับสำหรับราคานี้
ครับ แล้วอีกต่อไปก็น่าจะมีฝากทำท้องเข้าเข้าโครงการ
อ๋อก็จะมี โครงการฝากทำท้องด้วย
ครับ ก็เตรียมกำลังจะทำคอกเพิ่มอยู่ครับ
ครับผม เล็กๆนี่ลูกเขาเหรอครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้อยากอยากออก
อยากออกกล้อง
<laughs> อยากออกกล้อง
โอ้เด็ดๆทางนั้นครับควายเฮียแมน นี่ครับนี่คือสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวที่หนึ่งครับ เรายังมีอของดีๆให้พี่น้องเราชมอีกเยอะนะครับเฮียแมน
มีมีอีกหลายตัวครับ
ครับไปเดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยครับผม
ครับผม ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมาครับผม ตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับเฮียแมนครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าอลังการครับ
เจ้าอลังการพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมายังไงครับ
อันนี้เป็นลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าพญาควายเผือก
แม่เต่างอยของเสี่ยเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์ม
โอ้ ของของดีของเด็ดเลยครับคุณผู้ชมครับพ่อแก้วฟ้าแล้วแม่เป็นแม่เต่างอยครับผม
ครับ
ก็เป็นสุดยอดควายทั้งสองตัวครับทั้งสายพ่อแล้วก็สายแม่ โอ้โหชื่ออลังการแล้วตัวก็ยังจะอลังการอีกครับผม ปัจจุบันนี้เจ้าอลังการอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าเดือนครับ
สิบเก้าเดือนส่วนสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ร้อยห้าสิบบวกแล้วครับ
โอ้โห เป็นควายเผือกที่รูปร่างสูงใหญ่มากครับ แล้วท้ายยังโด่งอยู่เนาะเฮียแมนเนาะ
ครับท้ายยังโด่ง
ไปไกลกว่านี้ได้อีกเยอะแน่นอนครับ
ตัวนี้กระดูกใหญ่ ลำตัว smooth ครับ
ครับผม กระดูกโครงสร้างนี่ใหญ่มาก
ตัวนี้มีรางวัลการันตีนะฮะ
อ๋อมีรางวัลแล้วด้วย
ครับ ตอนอยู่กับเสี่ยเอี่ยวเสี่ยเอี่ยวไปประกวดที่ศรีสะเกษ
ครับผม
อ่าได้ได้แชมป์
ได้แชมป์มาแล้ว
ครับ แล้วมาอยู่กับผมก็ไปประกวดที่บึงสัมพันธ์ก็ได้แชมป์ครับ
อืม
เลยร้อยสี่สิบแล้วได้ได้ประกวดกับรุ่นพี่แล้ว
คือถ้าจะเอาไปรุ่นจูเนียร์นี่ไม่ได้แล้ว
ไม่ไม่ได้แล้วครับ เพราะเขาโตเร็วมาก
โอ้ พัฒนาการเขามาไวใช่ไหมครับเฮียแมนครับ
มาไวครับมาไวตัวนี้มาไว
มีรางวัลการันตีเรียบร้อยครับผม สำหรับตัวนี้นี่อนาคตนี่เฮียแมนมองว่ายังไงบ้างครับ
ผมว่ามันน่าจะเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งแล้วก็ น่าจะน่าจะช่วยเกษตรกรที่มีแม่เล็กๆสร้างกระดูกแล้วก็ smooth
ครับผม คือต้องเรียกว่าใหญ่บวกงามเลยเนาะเฮียแมน
ครับใหญ่บวกงาม
เอาไปปรับกับแม่แม่ควายของเกษตรกรชาวบ้านที่เพิ่งกำลังพัฒนาครับโอ้โหด้านท้ายก็ดีครับกระดูกโครงสร้างก็ดี
ครับ
ลำตัวครับสูงใหญ่ยาวครับหนาลึก ครบเครื่องครับสำหรับตัวนี้ และพันธุกรรมนี่แน่นแน่นมาก น่าจะได้เดินสนามอีกสักระยะหนึ่งเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะ ปลดประจำการก็คงเห็นในสนามประกวดอีกหลายสนามเลยแหละครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้
ผมว่าอนาคตเขาน่าจะมาดีครับเพราะว่ากระดูกเขาใหญ่มาก
อู้กระดูกนี่ใหญ่จริงๆนะ
กระดูกใหญ่
ต้องยอมรับจริงๆครับสำหรับตัวนี้ คืออลังการสมชื่อจริงๆครับ
หูใหญ่หน้าอกใหญ่
หูนี่กระพือทีนี่เย็นว่าบเลยเฮียแมน
ขาใหญ่ หูใหญ่มาก
ดูดิคุณผู้ชมคุณผู้ชมสังเกตหูนะ
ครับ สังเกตหู
เบลเลอร์เลยครับ หูนี่โอ้โห ถ้านึกภาพไม่ออกอะนู่นครับรุ่นเกือบเกือบตาลปัดหลวงพี่นู่นแหละครับ <laughs> รุ่นนู่นเลยครับใหญ่จริงๆครับ ใหญ่ทุกสัดส่วน
ต้องฝากพี่น้องติดตามชมเนาะเพราะว่าควายพัฒนาตัวนี้ผมว่ามาดีอีกตัวหนึ่งน่าจับตามองอีกตัวหนึ่ง
ครับผมแล้วเป็นควาย generation ใหม่ด้วยเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
คือผ่านการพัฒนามาแล้วครับ
ครับ
โอ้เด็ดจริงๆครับ คุณผู้ชมจับตาดูให้ดีนะครับสำหรับควายตัวนี้เนี่ยพอเขายืนด้านหน้า โอ้โหยืนเชิดยืนยกดีมาก
เนี่ยครับ หน้าอกใหญ่ครับ
หน้าอกนี่เบิ่มเลย
ครับหน้าอกใหญ่
โอ้สง่างามครับเป็นควายเผือกที่สง่างามมาก คือ
รอรอรออายุผสม
ครับผมรอได้อายุเดี๋ยวเดี๋ยวมีเปิดผสมแน่นอนเนาะเฮียแมน
ครับ ครับ
โอ้แต่ผมชอบหูมากเฮียแมน
<laughs> ใหญ่
เป็นควายเผือกที่หูใหญ่จริงๆครับใหญ่สุดๆเลย
ครับ ใหญ่
ดูดิคุณผู้ชมดูสิ
ผมว่าควายตัวนี้น่าจะครบเครื่องเนาะครบเครื่อง
ครบเครื่องจริงๆครับ
ครับครบเครื่อง
สมบูรณ์แบบครับใหญ่บวกงาม ตาม การพัฒนาควายยุคใหม่เจนใหม่เลยครับผม อนาคตนี่โอ้โห ลูกเต็มบ้านหลานหลานเต็มเมืองแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ เอาละครับเฮียแมนครับ
ครับ
เรายังมีของดีให้ชมอีกหลายตัวครับผม เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยครับ สุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมาตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับเฮียแมนครับ
อันนี้เจ้ามหาเศรษฐีครับ
มหาเศรษฐี พันธุกรรมเหล่ากอนี่เป็นไปเป็นมาไงครับ
อันนี้เป็นลูกช้างอุดร
ลูกช้างอุดร
ครับ แม่เขาเป็นสร้อยเพชรของสี่เอี่ยวเหมือนกันครับ
โอ
ครับ
้
แม่สร้อยเพชรเป็นสายเพชรอุดร
ครับผม อ๋อเขาจะได้สูงใหญ่ยาวแล้วก็ได้เนื้อหนังของแม่มาด้วยเนาะ
ครับ ครับได้ ได้เนื้อ ได้ได้สายแม่
โอ้ตัวนี้เด็ดอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเด็ดจริงๆครับ ถ้าพูดเรื่องความยาวนี่โอ้โห ยาวสุดๆเลยครับ แล้วเป็นความยาวที่มีกล้ามเนื้อมีเนื้อหนังดีด้วยนะสิคุณผู้ชม
เนี่ยยาวครับ
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สามปีเก้าเดือน
สามปีเก้าเดือน สูงเท่าไหร่แล้วครับ
สูงร้อยหกสิบสี่ครับ
อือหือ เด็ดครับเด็ดอีกตัวครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนี้มีโครงการให้พี่น้องเราโครงการอะไรมั่งครับ
ตอนนี้ตอนนี้มีรับผสม ครั้งละ สามพัน บาทก็รับประกันจนติดเหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็จะมี อนาคตข้างหน้าก็จะมีฝากโครงการแล้วก็รีดน้ำเชื้อพร้อมไปปลายปีนี้จะรีดน้ำเชื้อครับ
ครับผม
ครับ
คือควายของเฮียแมนพันธุกรรมดีๆพันธุกรรมเด็ดๆแต่ว่าราคาการผสมนี่ให้พี่น้องเกษตรกรเราเข้าถึงเลยเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
เข้าถึงได้แบบสบายๆเลยครับ
ตัวนี้ก็รีดน้ำเชื้อผมก็ว่าจะชุดละ สามพัน ครับ
อ๋อ
สิบสองหลอด
ครับผม
ก็ให้พี่น้องเราได้พัฒนาไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับผม
สูงใหญ่ยาวกล้ามเนื้อดี หน้าอกนี่เบิ่มเลยครับ
ได้แม่นะอกได้แม่
ครับผม
อกใหญ่
อ๋อแสดงว่าที่นี่นี่เป็นศูนย์รวมพ่อพันธุ์เลยเฮียแมน
เป็นศูนย์รวมพ่อพันธุ์
โอ้หลายสายครับพ่อพ่อพันธุ์นี่เด็ดๆทั้งนั้นครับ
ครับ
คือถ้าพี่น้องเกษตรกรมาที่นี่นี่ อยากเลือกใช้พ่อพันธุ์ตัวไหนนี่โอ้โห มีครบครับมีหลายสายมาก <laughs> เด็ดๆทั้งนั้น โอ้อันนี้เหมาะเหมาะมากครับกับการเอาไปปรับ โครงสร้างแม่ควายที่ตัวสั้นๆอย่างเงี้ยครับ กล้ามเนื้อไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยครับ จะเป็น เป็นทางเลือก
ผมว่าตัวนี้จุดเด่นของเขายาว ครับเป็นควายที่ยาวแล้วก็หน้าอกใหญ่
ครับผม โอ้ถ้าพูดถึงความยาวนี่ยาวจริงๆครับสำหรับควายตัวนี้ ยาวสุดๆเลยครับ ด้วย สาย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะเฮียแมนเนาะ
สายช้างอุดร
ครับผม
ยาวสูงเนาะ
สูงยาว
ครับสูงยาว
ช้างอุดรก็ เป็นลูกของช้างอุทัย ปู่ของเขาคือช้างอุทัยครับ แล้วปู่ทวดก็ ดาวซีพีครับผม เนี่ยเราไล่สายไป คือชัดเจนมากครับ สายของเขา โอเคครับเรายังมีทีเด็ดให้ชมอีก หลายตัวครับผมเดี๋ยวไปตัวต่อไปกันเลยครับ นี่ครับสุดยอดพ่อพันธุ์ตัวต่อมา โอ้ตัวนี้มา หนาล่ำปึ๊กเลยนะเฮียแมน
ครับ
กระดูกดีเล็บดีมาก
ตัวนี้เป็นหนุ่มน้อยหล่ออีกตัวหนึ่ง
ครับผมตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าแลมโบ้
เจ้าแรมโบ้ พันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมาไงครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายเบิ้มพันล้านครับ
อ๋อลูกเบิ้มพันล้าน
ครับ แม่ก็เป็นสายอีสานของนายกเบา
อ๋อ อู้หนาปึ๊กเลยครับตัวนี้ กระดูกดีมาก เล็บเล็บดีครับผม แล้วอย่างวิธีการคัดเลือกควายของเฮียแมนนี่ศึกษาจากไหนเหรอครับ
ผมก็ศึกษาจาก ฟาร์มต่างๆแล้วก็ตามช่อง YouTube บ้างอะไรบ้างนี่แหละครับ
อ๋อ
แล้วก็มองจาก สายตาชอบ
ครับผม
ครับ ถ้าเราไม่ชอบนี่เดี๋ยวเขาอยู่กับเราไม่ได้นาน
ครับครับ <laughs> โอ้แต่ถือว่าเฮียแมนคัดควายเด็ดๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ครับ
แล้วพันธุกรรมนี่สืบสายเลือดได้ทุกตัวเลยเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
พันธุกรรมชัดเจนทุกตัวครับ ตัวนี้นี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อันนี้สองปีหกเดือนครับ
สองปีหกเดือน เนี่ยครับคุณผู้ชม คืออย่างที่บอย ทีซีเรียนไปตอนต้นครับเข้ามาที่นี่คุณผู้ชมจะได้ เลือกเลือกใช้พ่อพันธุ์ตามใจชอบเลยครับผม หนาก็มีสูงก็มี ยาวก็มีกระดูกใหญ่ๆก็มีครับผม
อันนี้เราก็รับผสม สองพัน บาทครับ
อ๋อรับผสมแค่สองพัน
ครับ
บาท
ให้พี่น้องได้มีทางเลือกมากขึ้น
ครับผม เปิดผสมแล้ว สองพัน บาท ตัวนี้นี่เฮียแมนมองว่าถ้าไปไขว้สายกับ ควายพี่น้องเกษตรกรนี่จะปรับโครงสร้างด้านไหนบ้างครับเนี่ย
ผมว่าเรื่องน่าจะเป็นกระดูกเลยครับเพราะว่าเขาเป็นควายโครงสร้างกระดูกใหญ่
ครับผม
ครับ
กระดูกอย่างที่เราทราบครับสายเบิ้มพันล้าน
สายเบิ้มพันล้าน
กระดูกใหญ่เบิ้มเลยครับ
โครงสร้างบวกงาม
ครับผมใหญ่บวกงาม ตัวนี้นี่โอ้หนาจริงๆครับแล้วก็ความลึกของลำตัวนี่ลึกมากๆคอถ้าภาษาอีสานแถวบ้านเนี่ยเขาเรียกคอปลาเข็ง ภาษากลางเขาเรียกคอปลาหมอ
<laughs>
เด็ดๆทุกตัวครับที่นี่ เป็นนักธุรกิจที่ หลงไหลการเลี้ยงควายครับแล้วก็คัดเอาพ่อพันธุ์ คือเลือกจากความชอบเลยเนาะเฮียแมนเนาะ
ใช่ครับผมเลือกจากความชอบ แล้วก็ สายด้วยครับ
ครับสายพันธุกรรม
จะได้มาเอามาพัฒนาพี่น้องเราที่อยู่ข้างเคียง
ครับผม
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ประจำฟาร์ม
ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่
นี่
นี่
ยักษ์ใหญ่ประจำฟาร์มครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันควายแคะก็ถือว่าเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายครับ โดยเฉพาะพ่อพันธุ์นี่หายากจริงๆครับสำหรับควายแคะที่จะ ส่งต่อพันธุกรรม แล้วก็เรื่องของน้ำเชื้อเข้าถึงค่อนข้างยากครับ ตัวนี้นี่ถือว่ารูปร่างหน้าตา คือเป็นแคะที่ไม่พิการเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
เป็นแคะที่สมบูรณ์แบบ
เป็นขาตรงหน้าอกใหญ่
ครับหน้าหล่อเล็บดี
ครับ ลำตัว smooth
ตัวนี้ชื่อน้องอะไรนะครับ
อันนี้คือเจ้าเฮงเฮงครับ
เจ้าเฮงเฮง
ครับ
เจ้าเฮงเฮงเป็นลูกลูกตัวไหนครับเนี่ย
อันนี้ไม่สามารถทราบได้เลยว่าเป็นพ่อแม่มาจากไหน
โอ้โห
ครับ
แต่ลักษณะดีเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับ
ลักษณะดีมากครับผม
ตัวนี้ดีกรีสามแชมป์สนาม
สามแชมป์
ครับสามแชมป์
มีรางวัลการันตีแล้วคุณผู้ชมครับ
ครับ มีกำลังวันการันตี ตัวนี้ลำตัวยาวครับ
โอ้ยาวครับ
ท้ายมะนาวตัด
เนี่ยครับคุณผู้ชม
ครับ
สายแคะก็มีให้ชมครับคือมีทุกสายจริงๆครับ
อันนี้อันนี้เรามีน้ำเชื้อจำหน่ายให้เกษตรกรแล้วนะครับ
อ๋อมีน้ำเชื้อแล้ว
ครับผม ก็ชุดละ สามพันสิบสอง หลอด
สามพัน บาทได้สิบสองหลอด
ครับ ได้สิบสองหลอด
เนี่ยอย่างที่บอย ทีซีเรียนไปครับน้ำเชื้อควายแคะนี่หายากจริงๆครับ เนี่ยครับ สามพัน บาทสิบสองหลอด เจ้าเฮงเฮงเหรอครับ
เจ้าเฮงเฮง
โอ้โหเด็ดครับเด็ดตัวนี้เด็ดมาก อันนี้นี่มีผลงานของเขาหรือยังครับ
ตอนนี้เพิ่งเพิ่งผสมไปครับเพิ่งท้องอยู่ประมาณสองเดือนครับ
อ๋อ เพิ่งได้ผสมไป
ครับ
เดี๋ยว ปีหน้าจะได้ชมผลงาน
เดี๋ยวรอรอชมผลงาน
ครับผม โอ้เป็นแค่ที่รูปร่างดีมากครับคุณผู้ชมครับ
ผมว่าพี่น้องเกษตรกรที่มีควายร้อยร้อยยี่ห้าร้อยสามสิบอ่ะผมว่าเอามาผสมทางเจ้าเฮงเฮง
ใส่แคะไปเลยเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับใส่แค่เลยเพราะว่าไปใหญ่ยาก
ครับผม คือแล้วด้วยตตลาดของควายแคะก็ถือว่าเป็นที่นิยมมากๆ
ครับ ใช่ใช่ตอนนี้ คนต้องการเยอะครับ
ครับผม ตัวเล็กๆก็สี่แสนห้าแสนหลัก
ห้าสี่แสนห้าแสน
ครับหลักล้านก็ยังมีครับผม
ใช่
ซึ่งถ้ามีแม่ควายสูงสักประมาณร้อยสิบห้า
ครับ
ร้อยยี่สิบเงี้ย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าเนี่ยผมว่าเอามาใส่แคะ
ใส่ควายแคะออกมาให้เป็นแคะสวยงามไปเลยครับ
อ่าใส่ควายแคะ ให้เป็นสวยงามเป็นน่ารักไปเลย
ครับ เดี๋ยวก็ อีกสักครั้งครับเบอร์โทรถ้าพี่น้องเราอยากได้น้ำเชื้อควายแคะครับผม
ศูนย์ เก้า ห้า หกหกสี่ แปดห้าสามหก
ครับผมติดต่อเฮียแมนได้โดยตรงเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราชมพ่อพันธุ์ครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่มีแม่พันธุ์แบบ เด็ดเด็ดดวงจริงๆครับ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับเฮียแมนครับ
อันนี้ชื่อแม่ดอกคูณครับ
แม่ดอกคูณเรากอพันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมาไงครับ
อันนี้เป็นลูกลูกสาวแก้วฟ้า
เป็นลูกสาวของแก้วฟ้า
ครับ
พญาควายเผือก
แต่แม่เขานี่ไม่ทราบเลยครับเพราะว่า
อืม
ควายตัวนี้ออกมาจากเซียนอุ่นก็เซียนอุ่นก็ไม่รู้ว่าแม่ ที่มาที่ไปแบบไหน
อ๋อเสี่ยอุ่นใจแสวงฟาร์มเนาะ
ครับผม มาอยู่ เอฟ ห้า แล้วก็มาอยู่กับเสี่ยอำนาจที่ปากช่อง
ครับผม เป็นแม่ควายเผือกที่ใหญ่มากคุณผู้ชมครับ ใหญ่จริงๆครับใหญ่เท่าควายดำเลยครับ ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่แมน
น่าจะประมาณประมาณหกปีได้ครับ
หกปี
เพราะว่าลูกตัวที่สามแล้วครับ
อ๋อลูกตัวที่สาม
ครับ
ก็ประมาณเนี้ยเนาะหกปี
ได้ได้ลูกชายของเป็น เบิ้มพันล้าน
นี่ครับเดี๋ยวเราซูมให้ดูลูกชาย
ครับ ลูกชายเบิ้มพันล้านได้สองเดือน
สองเดือนเหรอครับ
ครับสองเดือน
โอ้โหแข้งขามาดีด้วยความที่แม่เขา อ่าเป็นลูกของแก้วฟ้าแล้วแม่ตัวใหญ่ครับ ประกอบกับใส่เจ้าเบิ้มพันล้าน ยักษ์ใหญ่แห่งกาฬสินธุ์
ยักษ์ใหญ่สายต่างเนาะ
ครับผม
อ่า
คือดำใส่กับเผือกครับ
อ่าดำใส่กับเผือกสายต่าง
โครงสร้างบัลเริ่มเลยครับลูกของเขาเนี่ยคุณผู้ชมดู แม่ควายที่นี่มีแม่ควายทั้งหมดกี่ตัวครับเฮียแมนครับ
แม่ควายมีอยู่ประมาณน่าจะสิบตัวได้ครับก็กำลังพัฒนา
อ๋อ
ครับ
โอ้แต่แม่เผือกตัวนี้เด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ใหญ่มาก พูดถึงเรื่องความลึกของลำตัวนี่โอ้โห น่าจะ สองคนโอบเห็นจะได้ครับ
<laughs>
เด็ดจริงๆ คือผลงานที่ออกมานี่พอใจไหมครับเฮียแมนครับ
พอถือว่าผมว่าพอใจมากนะถ้าในในโครงสร้างออกมายาวลึก
ครับผม
ผมว่าได้เขาก็ได้แม่ด้วย
ครับ คือถ้าพูดถึงเรื่องการจ่ายลูกนี่ต้องบอกว่าเด็ดขาดเลยเนาะเห็นไหมเนาะ
ครับ
อยู่ในขั้นเด็ดขาดเลยครับจ่ายลูก
เพราะถ้าลูกสองเดือนขนาดนี้ผมก็ว่ามาเด็ดอีกตัวหนึ่ง
ครับผม รอดูอนาคตได้เลยครับสำหรับลูกของเขา
ครับ รอติดตามชชื่อนี้ได้เลย น้องก้าวไกล
น้องก้าวไกล
ครับน้องก้าวไกล
นี่น้องก้าวไกลครับ
ครับจำจำชื่อนี้ให้ได้
เจ้าชื่อ คุณผู้ชมน่าจะติดหูมากครับสำหรับชื่อนี้
ครับ ครับ ฝากพี่น้องเลยจำชื่อนี้เลยน้องก้าวไกล
น้องก้าวไกลครับควายเผือก ของเฮียแมนครับผม ติดตามได้เลยครับสำหรับตัวนี้
ลูกเข้าไป
ในอนาคตเจอกันแน่นอนครับ ครับเฮียแมนครับตัวนี้ชื่อว่าอะไรครับ
เป็นเจ้าแก้วมณีครับ
แก้วมณี
ครับ
พันธุกรรมนี่เป็นไปเป็นมาไงครับ
พันธุกรรมเป็นลูกสาวปังแปดริ้วครับ
ลูกสาวของป๋าปังแปดริ้ว
ครับ
สายระเบิดโครงสร้าง
ครับ
สายกระดูกยักษ์ใหญ่
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าตัวนี้นี่สูงใหญ่ยาวมากนะครับเฮียแมนครับ
ตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบเก้าบวก
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับในอนาคตนี่
อายุประมาณสักสามปีครึ่งนะครับ
อือหือ
ตัวนี้ก็ได้ได้แบ่งมาจากเซียนอาคม
ครับผม
ครับ
คือเซียนอาคมก็ถือว่าเป็นเซียนควายงาม
เป็นเป็นเป็นเซียนเซียน เซียนควาย
แนวหน้าของเมืองไทย
อ่าครับแนวหน้าของเมืองไทยทุกคนถ้าอยู่ในวงการควายก็รู้จักดี
ครับผม
ครับ
ก็จะเห็นเซียนอาคม ตามสนามประกวดแล้วก็ตามงานต่างๆนะครับผม
ครับ ครับ
ก็เริ่มแรกนี่ไปตกหลุมหลุมรักได้ไงครับตัวนี้
ตัวนี้เราเห็นเราเห็นเขานอนอยู่เราเราก็ มองเห็นแวบเดียวด้วยความที่ว่าพูดง่ายๆทีอาจจะ ถูกโฉลก
ครับผม
ครับด้วยหน้าตาเขาวงเขา
วงเขากว้างมากเนาะเฮียแมน
หน้ากว้างหน้าสวย
ครับผม
ครับถ้าเป็นผู้หญิงก็โอ้โหงามมาก
เป็นระดับนางงามเลย
ระดับนางงามเลยครับ
หน้าคมจริงๆครับ
หน้าหน้าคม เป็นนางงามแล้วถ้าเห็นนี่ต้อง เอ๊ะเลย
ครับผม คือ
สะดุด
เฮียแมนนี่สะดุดตาแวบแรกเลย
ครับแบบแรกเลยครับ
ยังไงก็ต้องขอแบ่งมาให้ได้
ต้องต้องขอแบ่งให้ได้ครับ
<laughs> ก็ได้มากับเซียนอาคม
ครับ
ค่าตัวเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้สองล้านเก้าครับ
สองล้านเก้าครับคุณผู้ชมครับ
ครับสองล้านเก้าแสน
ก็ด้วยสายเลือดพันธุกรรมเหล่ากอนะครับผม
ครับ
แล้วก็ รูปลักษณ์ภายนอกครับ
ตัวนี้ยังมีสัญญาใจกับอาคมด้วยนะครับ ว่าลูกในท้องที่ออกมาแล้วผมเก็บไว้ แต่ลูกตัวต่อไปอ่ะ ผมบอกว่าอาคมถ้าอาคมให้ควายตัวนี้ผมอ่ะลูกตัวต่อไปอ่ะผมจะให้อาคมฟรี หรืออาคมจะให้ตังค์ผมบ้างก็แล้วแต่อาคมหรือไม่ให้ก็ได้ นี่คือสัญญาใจของผมเลยครับ
อืม สัญญาใจกับเซียนอาคม
ครับ ครับ
เฮียแมนกับเซียนอาคมนี่ก็ถือว่า
เป็นเป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนรักเลยเนาะ
เป็นเพื่อนรักเลยครับ ครับ
<laughs> เนี่ยครับทำสัญญาใจกันไว้เรียบร้อย
ครับ
ก็วันนี้ก็มากับลูกสาวนะครับผม
ครับลูกสาวตองอูได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือนก็ถือว่าผลงานนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจครับเพราะเขาก็ได้ได้แม่เขามาได้ยาวสูง
คือ แม่นี้ถือว่าจ่ายลูกเด็ดขาดเลยครับเฮียแมนครับ
ผมว่าถือว่าเด็ดอีกตัวหนึ่งครับ
เด็ดขาดมากๆแล้วลูกในท้องที่ผสมไปนี่คือ
ครับ เป็นช้างเทวดา
ผสมกับช้างเทวดา
ครับผสมกับช้างเทวดาพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเรา
คือสุดยอดพ่อพันธุ์
ครับ
แนวหน้าเมืองไทยอีกหนึ่งตัวครับเจ้าช้างเทวดา
ครับ ครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เข้าไป กักตัวเพื่อเข้าศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐาน
อ๋อเข้าสู่รีดน้ำเชื้อมาตรฐานเลย
ครับผม
ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเราได้มั่นใจครับผม
ครับ ใช่ครับ
ได้ใช้พันธุกรรมของเจ้าช้างเทวดาครับ
ครับ
สุดยอดพ่อพันธุ์ของเฮียแมน คือพ่อพันธุ์ตัวนี้จะเรียกว่าเป็นพ่อพันธุ์สร้างชื่อของเฮียแมนก็ว่าได้เนาะ
ผมก็เป็นตัวแรกที่นำเข้ามาเลยเป็นตัวผู้ครับครับ
ครับผม คือเราได้รู้จักเฮียแมนก็เพราะเจ้าช้างเทวดาครับผม
ครับ ตัวนี้ก็ได้แบ่งปันมาจากเสี่ยโซ่กับเสี่ยเก๋ ครับแบ่งเจ้าช้างเทวดามาให้
ครับผม คือสองท่านนี้ก็ถือว่า
ครับ
เป็น
ก็
เซียนควาย
เป็นเซียนควาย
แนวหน้าเมืองไทย
ครับ แนวหน้าเมืองไทยอีก
อีกเช่นกันครับ
ครับอีกเช่นกัน
คือเราก็มั่นใจเนาะเฮียแมนเนาะ
ครับ
ด้วย
ถ้าผ่านสายตาอย่างเซียนมาแล้วอย่าง
ครับครับ
อ่าอย่างเสี่ยโซ่เนี่ยครับอย่างเสี่ยเก๋นะครับผมว่า
ครับผม
ไม่น่าพลาดครับ
ผู้มีประสบการณ์นี้
ใช่ผู้มีประสบการณ์ในวงการเลยครับ
ครับผม
นี่แหละความความที่มันมีสายที่ชัดเจน
ครับ
ผมว่าราคาควายในประเทศไทยเรานี่ผมว่าเดินหน้าได้ตลอด
ครับผม
ถ้ามีสายเลือดที่ชัดเจนแล้วก็ที่ไปที่มาชัดเจน
ครับไล่สายไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ไล่สายไม่มีที่สิ้นสุด
ครับผม คือเวลาเราสืบสายเลือดของเขาครับ
ครับ
คือมันจะไล่แตกแขนงออกไปครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับ
ทำอะไรได้ชัดเจนมันก็ผมว่ามันไม่ทิ้งไม่ทิ้งพันธุกรรม
เสือไม่ทิ้งลาย
อ่าเสือไม่ทิ้งลาย
ควายไม่ทิ้งเราตามที่เขาบอกครับ
<laughs> ใช่ใช่
คือณวันนี้เราก็เห็นแล้วครับควายที่เราคัดมาแต่ละตัวคือเลี้ยงไปแล้วเขาโตขึ้นเรื่อยๆเนาะเห็นไหมเนาะ
ใช่ครับ เรียกว่าถ้าเราถ้าใครไม่เห็นมาเป็นเดือนนี่ผมว่านี่แปลกตาทันทีเลย
ครับผม
ครับ นี่คือความชัดเจนของเราของพันธุกรรมเขา มันถึงโตผิดหูผิดตาไว
ครับผม ครับผม
ด้วยพันธุกรรมแล้วก็บวกน้ำเลี้ยง
ครับครับครับ
ครับ การดูแลเอาใจใส่เขา
ครับผม เอาละครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลครับของพิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม
ครับผม
วันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากเฮียแมนเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติต้อนรับบอย ทีซีส่องโลกแล้วก็พาเราเยี่ยมชมสุดยอดพันธุกรรมควายงามควายยักษ์ควายใหญ่แนวหน้าเมืองไทยครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม